รู้ว่าสบตาถูกใจก็
ไม่ว่าเจอเธอที่ไรก็
ฉันยิ่งมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ ใช่หรือเปล่าที่ทำให้ปิ๊งปิ๊ง
สิ่งในจิตใจมันบอกว่า
ใกล้จะเมื่อไรในตาก็ปิ๊งปิ๊ง ฉันยิ่งมั่นใจอาการแบบนี้
เป็นยังไงบ้างครับกับเพลงเพราะๆที่เราเปิดเพื่อนๆฟังนะสำหรับใครต้องการฟังเพลงอะไรเนี่ยก็ส่งเป็น SMS เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาหาเราก็ได้นะ
ถูกต้องนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มี topic มาให้เล่นด้วยกับ topic ที่ว่า
ถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกเนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงกันดีครับ
ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผมเรารออยู่นะ
ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วครับ
งั้นก็จัดเลยสิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแมวเหมียวค่ะ
อ๋อครับผมถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยโลกแตกเนี่ยน้องมาเหมียวอยากทำอะไรครับ
โลกจะแตกแล้วเหรอคะพี่ทำไมพี่เพิ่งมาบอกหนูตอนนี้หนูเพิ่งเรียนจบเองนะพี่แฟนก็ยังไม่มีพ่อแม่หนูจะอยู่ยังไงล่ะถ้าโลกแตกอะพี่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูก่อนพี่
บอกแล้วว่า topic นี้มันไม่ work
เดี๋ยวลองดูใหม่ลองดูใหม่นั่นไงสายเข้ามาแล้วจัดเลย สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมเม้งครับ
อ๋อชื่อเม้งเหรอครับแหม วัยรุ่นวัยรุ่นครับ แต่เป็นวัยรุ่นปักกิ่ง
ครับน้องเม้งถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกเนี่ยน้องเม้งจะทำยังไงครับ
กูก็จะไปรับลึกกลับมาเป็นมาเฟียสิ
ป้า
เรื่องจำได้หรือว่ายังมีป้าคนนี้อยู่ฮะ ว่ารู้นะว่าลือไปเป็นดีเจ เฮ้ย เสียศักดิ์ศรีตระกูลเจ้าพ่ออย่างเรา
สมชาย นี่แกเอาเรื่องนี้ไปฟ้องป้าใช่ไหม
อันเนี้ยมันหน้าที่ผม
แล้วมันจะไปโทษคนอื่นหรอก ตรงเนี้ย ว่าจะพาลือกลับบ้าน ไม่ต้องเป็นมาแล้วดีจงดีเจ อะไรวะ เป็นมาเฟียดีๆไม่ชอบทะลึ่งไปเป็นดีเจ ไอ้ลูกพ่อไม่สั่งสอนจะอุ้ยลูกเราเองนี่หว่า แค่นี้ละ
แย่แล้วว่ะ
นี่โทโมะ พี่ว่านะเว้ย ทุกวันนี้การจัดรายการวิทยุการเป็นดีเจเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มากกว่าเดิม นี่เชื่อพี่ไหม เกาหลีกำลังมาแรงเว้ยตอนเนี้ยถ้าเองเนี่ยจัดรายการแบบสไตล์เกาหลีอะทุกอย่างเป็นเกาหลีหมด มันจะน่าสนใจกว่าหรือเปล่าวะ
ถูกครับพี่
นี่เพราะนั้นแล้วเนี่ยไหนเองลองโชว์ความเป็นเกาหลีพี่ดูสิวะ ว่าผ่านหรือเปล่ากับการเป็นเกาหลีลองโชว์ดิ
เดี๋ยวพี่คอยดูนะ
ง่า
ได้เลย
ง่า
Again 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 ปั๊บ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  ปัง
ไอ้บ้า เกาหลีตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ยพี่บอกให้นะ เกาหลีอะดูพี่เกิดใจกลางร้างหมูกระทะย่างเกาหลีเว้ยแม่กำลังหยิบตะเกียบคีบเนื้อกำลังพลิกแม่สะดุ้งเฮือกพี่พรวดออกมาจากแม่เลยแค่พี่เต้นจบแค่นั้นแหละแล้วนับ1 2 3เนี่ยแฟนคลับตามมากรี๊ดไม่ต้องห่วงรอดู นี่เห็นเปล่านี่คือเกาหลี1 2 3ดู
รู้ว่าสบตาถูกใจก็